สวัสดีค่ะ ในการคุยกันเจาะลึกวันนี้ เราจะมาดูกันในประเด็นที่เอ่อสำคัญมากๆเรื่องหนึ่งเลยนะคะ เกี่ยวกับกฎหมายจำนองของไทยเรา นั่นก็คือเรื่องขอบเขตของสิทธิจำนองค่ะ หรือถ้าพูดง่าย ๆก็คือ พอเราเอาทรัพย์สินไปจำนองแล้วเนี่ย สิทธิ์ของเจ้าหนี้มันครอบคลุมไปถึงไหนกันแน่ จากเอกสารที่เรามีคือประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ โดยเฉพาะหมวด สอง มาตรา เจ็ดหนึ่งห้า ถึง เจ็ดสองหนึ่ง ดูเหมือนว่ามันมีรายละเอียดที่เอ่อซับซ้อนเหมือนกันนะคะ ไม่ใช่แค่เรื่องเอาบ้านที่ดินไปค้ำประกันเฉยๆเนาะ
ใช่เลยครับ ประเด็นนี้เป็นเรื่องสำคัญมากนะครับ ทั้งกับฝั่งเจ้าหนี้หรือผู้รับจำนอง แล้วก็ฝั่งลูกหนี้หรือผู้จำนองเองด้วย เพราะมันเกี่ยวกับภาระผูกพันโดยตรงเลย แล้วก็สิทธิที่จะได้รับชำระหนี้ด้วย คือหลายคนอาจจะเอ่อเข้าใจผิวเผินว่าจำนองก็คือการประกันหนี้เงินต้นที่เรากู้มา แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยกฎหมายกำหนดขอบเขตไว้กว้างกว่านั้นพอสมควร ซึ่งเราจะมาไล่เรียงดูกันตามมาตรา เจ็ดหนึ่งห้า ถึง เจ็ดสองหนึ่ง นี่แหละครับ
ค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ เอาประเด็นแรกก่อนเลยเรื่องค่าใช้จ่ายอื่น ๆ นอกจากเงินต้นนะคะ มาตรา เจ็ดหนึ่งห้า บอกว่าจำนองมันครอบคลุมถึงค่าอุปกรณ์ด้วย ไอ้คำว่าค่าอุปกรณ์นี่มันหมายถึงอะไรบ้างคะ ฟังดูกันไม่ใช่แค่ดอกเบี้ยธรรมดาธรรมดาใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับคำว่าค่าอุปกรณ์ในที่นี้เป็นภาษากฎหมายนิดนึงนะครับ มันหมายรวมถึงค่าใช้จ่ายอื่น ๆ ที่มันพ่วงมากับหนี้ประธานนั่นแหละครับ ตามมาตรา เจ็ดหนึ่งห้า เนี่ยระบุไว้ชัด ๆ เลย สาม อย่าง คือ หนึ่ง. ดอกเบี้ย อันนี้ก็ตรงไปตรงมา คือดอกเบี้ยที่คิดจากหนี้ประธานตามที่ตกลงกันในสัญญาหรือตามกฎหมาย สอง. คือค่าสินไหมทดแทนในกรณีที่ลูกหนี้ไม่ชำระหนี้ อันนี้ก็คือพวกค่าเสียหายต่างๆ ที่เกิดขึ้นกับเจ้าหนี้นะครับ เพราะการผิดนัดของลูกหนี้เอง เช่น อาจจะมีค่าติดตามทวงถาม หรือค่าเสียหายอื่นที่พิสูจน์ได้ และที่สำคัญอีกอย่างคือ สาม. ค่าฤชาธรรมเนียมในการบังคับจำนองครับ
ค่าฤชาธรรมเนียมอันนี้น่าสนใจค่ะ น่าจะเป็นส่วนที่หลายคนอาจจะนึกไม่ถึง มันรวมถึงอะไรบ้างคะแล้วมันจะเกิดขึ้นตอนไหน
ครับ ค่าฤชาธรรมเนียมในการบังคับจำนอง ก็คือค่าใช้จ่ายทั้งหมดเลยนะครับ ที่มันเกิดขึ้นเมื่อเจ้าหนี้ต้องใช้สิทธิ์ทางศาลแล้ว เพื่อจะบังคับเอากับทรัพย์สินที่จำนองมาชำระหนี้ เช่น พวกค่าทนายความ ค่าธรรมเนียมศาลต่างๆ ค่าใช้จ่ายในการยึดทรัพย์ ค่าประกาศขายทอดตลาด หรือค่าประเมินราคา และอื่นๆ ที่มันเกี่ยวข้องกันนะครับ ซึ่งค่าใช้จ่ายพวกนี้ส่วนใหญ่มันก็จะเกิดขึ้นเมื่อลูกหนี้ผิดนัดชำระหนี้ไปแล้ว จนถึงขั้นที่ต้องฟ้องร้องบังคับคดีกัน จุดนี้แหละครับที่สำคัญที่มันทำให้ยอดหนี้รวมๆที่หลักประกันต้องรับผิดชอบเนี่ยมันอาจจะสูงกว่าแค่เงินต้นบวกดอกเบี้ยที่เราคิดกันไว้ตอนแรกเยอะเลยก็ได้ครับ
โอ้โห ฟังดูแล้วการจำนองนี่มันเกาะติดหนี้ได้เหนียวแน่นกว่าที่เราคิดไว้จริง ๆ นะคะ ไม่ใช่แค่ตัวเงินกู้ตั้งต้น แต่รวมไปถึงค่าเสียหายค่าดอกเบี้ย แล้วก็ค่าดำเนินการทางกฎหมายทั้งหมดด้วย ทีนี้พอพูดถึงความเหนียวแน่นแล้ว ถ้าเกิดกรณีที่เราผ่อนชำระหนี้ไปบ้างแล้วล่ะคะ เช่น กู้มาล้านหนึ่งผ่อนไปแล้วสักห้าแสน ตัวจำนองมันจะลดขอบเขตลงเหลือแค่ครึ่งเดียวตามหนี้ที่เหลือไหมคะ หรือว่ามันยังไง มาตรา เจ็ดหนึ่งหก น่าจะพูดถึงเรื่องนี้อยู่ใช่ไหมคะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ และเป็นจุดที่อืมสำคัญมาก ๆ เลย มาตรา เจ็ดหนึ่งหก ให้คำตอบที่ชัดเจนมาก แล้วก็อาจจะทำให้หลายคนประหลาดใจนิดหน่อย คือไม่ลดครับ กฎหมายบอกไว้เลยว่า จำนองย่อมครอบไปถึงบรรดาทรัพย์สิน ซึ่งจำนองหมดทุกสิ่ง แม้จะได้ชำระหนี้แล้วบางส่วนก็ตาม หมายความว่า ตราบใดที่หนี้ยังคงค้างอยู่ ไม่ว่าจะเหลือเท่าไหร่ก็ตาม ซึ่งหนี้ที่ว่าเนี่ยก็รวมถึงหนี้ประธาน ดอกเบี้ย ค่าเสียหาย แล้วก็ค่าบังคับจำนองที่เราเพิ่งคุยกันไปทั้งหมดนะครับ สิทธิจำนองก็จะยังคงอยู่เหนือทรัพย์สินที่จำนองทั้งหมด เต็มจำนวน ไม่ได้ลดลงตามสัดส่วนหนี้ที่ชำระไปแล้วเลยครับ
จริงเหรอคะ หมายความว่าถึงเราจะผ่อนบ้านไปแล้วตั้ง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เหลือหนี้อยู่แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ถ้าเกิดผิดนัดชำระหนี้ขึ้นมา เจ้าหนี้ก็ยังมีสิทธิ์ยึดบ้านทั้งหลังไปขายทอดตลาดได้อยู่ดี ไม่ใช่แค่บังคับเอาเฉพาะส่วน สิบเปอร์เซ็นต์ที่เหลือ แบบนี้เข้าใจถูกไหมคะ
เข้าใจถูกต้องเป๊ะเลยครับ นั่นคือหลักการตามกฎหมายเลยครับ สิทธิจำนองจะยังคงอยู่เต็มที่เหนือทรัพย์สินทั้งหมดจนกว่าหนี้ทั้งหมดจะระงับสิ้นเชิงไป ซึ่งอันนี้ก็เป็นการให้ความมั่นคงกับทางเจ้าหนี้อย่างมากนะครับ แต่ในทางกลับกัน ทางลูกหนี้เองก็ต้องตระหนักไว้เลยว่า การชำระหนี้ไปบางส่วนเนี่ย มันยังไม่ทำให้ทรัพย์สินหลุดพ้นจากภาระจำนองไปได้นะครับ
ฟังดูเข้มงวดมาก ๆ เลยนะคะ แล้วถ้าเป็นกรณีที่ตัวทรัพย์สินมันถูกแบ่งออกไปล่ะคะ เช่น มีที่ดินแปลงใหญ่แปลงเดียวเลยที่จำนองไว้ แล้วต่อมาเจ้าของที่ดินไปแบ่งที่ดินเป็นแปลงย่อยๆ หลาย ๆ แปลง อาจจะเพื่อขายหรือว่าโอนให้ลูกหลาน อย่างนี้สิทธิจำนองมันจะตามไปทุกแปลงย่อย ๆ ที่แบ่งไปด้วยไหมคะ หรือว่ามันจะอยู่แค่กับแปลงเดิมก่อนแบ่ง มาตรา เจ็ดหนึ่งเจ็ด น่าจะเกี่ยวกับเรื่องนี้
ใช่ครับ มาตรา เจ็ดหนึ่งเจ็ด นี่จัดการกับสถานการณ์แบบนี้โดยตรงเลย หลักการก็คือ สิทธิจำนองมันตามไปครับ กฎหมายบอกว่า แม้ทรัพย์สินที่จำนองจะถูกแบ่งออกเป็นส่วนๆ จำนองก็ยังคงครอบไปถึงทุกส่วนที่แบ่งออกไปนั้น แปลว่า ที่ดินแปลงย่อยทุกแปลงที่ถูกแบ่งออกมาจากแปลงเดิมที่ติดจำนองเนี่ย ก็จะยังคงติดจำนองอยู่เหมือนเดิมทุกแปลงเลยครับ เจ้าหนี้สามารถตามไปบังคับจำนองกับที่ดินทุกแปลงย่อยนั้นได้หมดเลย
อ้าว แบบนี้ก็อาจจะสร้างความยุ่งยากได้เหมือนกันนะคะ ถ้าสมมติมีคนไปซื้อที่ดินแปลงย่อยโดยที่ไม่รู้ว่ามันยังติดจำนองอยู่ แล้วจะทำยังไงให้ที่ดินแปลงย่อยบางแปลงมันหลุดจากจำนองได้บ้างไหมคะ พอจะมีทางออกไหม
มีทางออกอยู่ครับ มาตรา เจ็ดหนึ่งเจ็ด วรรคสอง เขาเปิดช่องไว้ให้คือ ถ้าผู้รับจำนองหรือเจ้าหนี้นะครับ ยินยอม ก็สามารถทำให้ทรัพย์สินส่วนใดส่วนหนึ่งที่แบ่งออกไปนั้น ปลอดจากจำนองได้ เช่น เจ้าหนี้ยินยอมให้ที่ดินแปลงกอหลุดพ้นจากจำนองไป เพื่อให้ลูกหนี้เอาไปขายได้สะดวกขึ้น แต่มีเงื่อนไขที่สำคัญมากๆเลยนะครับ คือความยินยอมอันนี้เนี่ยจะต้องนำไปจดทะเบียนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ ถ้าไม่จดทะเบียน การยินยอมนั้นมันจะมีผลแค่ระหว่างเจ้าหนี้กับลูกหนี้เท่านั้น ไม่สามารถเอาไปยกขึ้นต่อสู้บุคคลภายนอกได้เลย เช่น คนที่ซื้อที่ดินแปลงนั้นไปเนี่ยเขาไม่จำเป็นต้องรับรู้ด้วย เพราะฉะนั้นการจดทะเบียนปลอดจำนองบางส่วน จึงเป็นกระบวนการที่จำเป็นมากๆครับ เพื่อความชัดเจน และก็มีผลผูกพันตามกฎหมายจริง ๆ
ค่ะ การจดทะเบียนนี่เป็นหัวใจสำคัญในธุรกรรมเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์จริงๆนะคะ ป้องกันปัญหาได้เยอะเลย เอาละค่ะ เราเห็นแล้วว่าจำนองมันครอบคลุมค่าใช้จ่ายหลายอย่าง แล้วมันก็เกาะติดตัวทรัพย์สินเดิมอย่างเหนียวแน่นแม้จะถูกแบ่งไปก็ตาม ทีนี้มาถึงประเด็นที่ดูจะซับซ้อนขึ้นไปอีก คือเรื่องสิ่งที่มันติดพันอยู่กับตัวทรัพย์สินที่จำนอง มาตรา เจ็ดหนึ่งแปด พูดถึงเรื่องนี้ แล้วมันก็โยงไปถึงสถานการณ์ที่เจอกันบ่อยๆ อย่างในมาตรา เจ็ดหนึ่งเก้า เลย คือจำนองที่ดินเปล่าไปก่อน แล้วต่อมาค่อยมาสร้างบ้านหรือโรงเรือนบนที่ดินนั้นคำถามคือจำนองที่ดินเดิมเนี่ยมันจะขยายครอบคลุมไปถึงบ้านที่สร้างขึ้นมาใหม่นี้โดยอัตโนมัติเลยหรือเปล่าคะ
นี่เป็นคำถามยอดฮิตเลยครับ แล้วก็เป็นประเด็นที่เอ่อค่อนข้างละเอียดอ่อนมาก ๆ ครับ ตามหลักของมาตรา เจ็ดหนึ่งเก้า วรรคแรกเนี่ยคำตอบคือไม่ครอบคลุมโดยอัตโนมัติครับ การจำนองที่ดินเปล่ามันจะไม่ขยายไปถึงโรงเรือนหรือสิ่งปลูกสร้าง ที่ผู้จำนองหรือลูกหนี้เนี่ยสร้างขึ้นบนที่ดินนั้น ภายหลังจากวันที่จดทะเบียนจำนองไปแล้วนะครับ ยกเว้นเสียแต่ว่าจะมีข้อความตกลงกันไว้เป็นพิเศษ ในสัญญาจำนองฉบับแรกเลย ว่าให้สิทธิจำนองเนี่ยครอบคลุมไปถึงสิ่งปลูกสร้างที่จะมีขึ้นในอนาคตด้วย ถ้าไม่ได้เขียนระบุเอาไว้ สิทธิจำนองก็จะจำกัดอยู่แค่บนตัวที่ดินเท่านั้น ไม่รวมถึงตัวบ้านหรืออาคารที่สร้างที่หลังครับ
เอ้า ถ้าจำนองไม่ครอบคลุมถึงตัวบ้าน แล้วเวลาที่เจ้าหนี้จำเป็นต้องบังคับจำนองที่ดินเขาจะทำยังไงกับบ้านหลังนั้นล่ะคะ ต้องให้เจ้าของบ้านรื้อถอนออกไปก่อน หรือว่าขายเฉพาะที่ดินที่อยู่ใต้บ้านแบบนั้นหรอคะ มันดูแปลกๆนะคะ
นั่นสิครับ มันคงจะวุ่นวายน่าดูเลยถ้าต้องทำแบบนั้น กฎหมายเขาก็เล็งเห็นปัญหานี้อยู่ครับ เลยมีทางออกให้ในมาตรา เจ็ดร้อยสิบเก้า วรรคสอง ซึ่งน่าสนใจมาก คือแม้ว่าจำนองที่ดินจะไม่ครอบคลุมตัวบ้านที่สร้างภายหลัง ในกรณีที่สัญญาได้ไม่ได้ระบุไว้นะครับ กฎหมายก็ให้สิทธิผู้รับจำนองหรือเจ้าหนี้ ว่าจะให้ขายโรงเรือนนั้น รวมไปกับที่ดินด้วยก็ได้ ในกระบวนการบังคับจำนอง คือสามารถสั่งให้ขายทอดตลาดไปพร้อมกันเลย ทั้งที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง เพื่อให้การขายมันง่ายขึ้น ไม่ต้องไปแยกส่วนกัน แล้วก็อาจจะได้ราคาสูงกว่าขายเฉพาะที่ดินเปล่าด้วยครับ
อ๋อ ขายรวมกันไปเลย แต่เมื่อกี้บอกว่าจำนองมันไม่ครอบคลุมตัวบ้าน แล้วพอขายรวมกันได้เงินมา เงินก้อนนั้นจะจัดสรรกันยังไงล่ะคะ สมมุติขายที่ดินพร้อมบ้านได้เงินมาสัก ห้า ล้านบาท ประเมินแล้วว่าที่ดินมีมูลค่า สาม ล้าน ส่วนตัวบ้านที่สร้างทีหลังมีมูลค่า สอง ล้าน เจ้าหนี้จะได้เงินส่วนไหนไปชำระหนี้คะ
จุดสำคัญแล้วก็เป็นหัวใจของมาตรา เจ็ดร้อยสิบเก้า วรรคสองอยู่ตรงนี้แหละครับ กฎหมายบอกต่อไปว่า ถึงแม้จะขายรวมกันไปก็จริง แต่ผู้รับจำนองจะใช้บุริมสิทธิ์ของตนได้เพียงแค่ราคาที่ดินเท่านั้น ไม่รวมถึงราคาของโรงเรือนที่สร้างภายหลังคำว่าบุริมสิทธิ์ในที่นี้ก็คือสิทธิที่จะได้รับชำระหนี้ก่อนเจ้าหนี้สามัญรายอื่นๆนะครับ
หมายความว่าในตัวอย่าง ห้า ล้านเมื่อกี้ เจ้าหนี้จำนองจะได้สิทธิรับเงินก่อนใครแค่จากส่วนที่เป็นค่าที่ดินคือ สาม ล้านบาทเท่านั้น ส่วนอีก สอง ล้านบาทที่เป็นค่าบ้าน เจ้าหนี้จำนองจะไม่มีสิทธิพิเศษอะไรเหนือเจ้าหนี้คนอื่นๆ ถ้าลูกหนี้มีเจ้าหนี้อื่นอยู่ด้วย เงิน สอง ล้านนี้ก็จะถูกกันไว้ อาจจะเอาไปจ่ายให้เจ้าหนี้รายอื่นตามลำดับ หรือถ้าไม่มีเจ้าหนี้อื่นอีกก็ต้องคืนให้กับผู้จำนอง ซึ่งเป็นเจ้าของบ้านไปแบบนี้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ หลักการเป็นแบบนั้นเลย ซึ่งก็ถือว่าเป็นการสร้างสมดุลอยู่เหมือนกันนะครับ คือด้านหนึ่งก็ให้สิทธิเจ้าหนี้ขายรวมเพื่อความสะดวก แต่อีกด้านก็ปกป้องสิทธิของผู้ที่ลงทุนสร้างบ้านในระดับหนึ่งไมาให้เจ้าหนี้จำนองที่ดินมาเอาส่วนของค่าบ้านไปทั้งหมด แต่
แต่มีอะไรซ่อนอยู่อีกด้วยคะ
แต่ในทางปฏิบัติจริง ๆ นะครับ การจะประเมินราคาเพื่อแยกมูลค่าที่ดิน ออกจากมูลค่าสิ่งปลูกสร้างที่สร้างทีหลังให้มันชัดเจน และเป็นธรรมนี่แหละครับ ที่มักจะเป็นปัญหาใหญ่ และก็ก่อให้เกิดข้อโต้แย้งได้ง่ายมาก ลองนึกภาพตามนะครับ บ้านสร้างมาแล้ว สิบ ปี อาจจะมีการต่อเติมปรับปรุง สภาพที่ดินก็อาจจะเปลี่ยนไป การจะบอกว่าณวันที่ขายทอดตลาดเนี่ย มูลค่าที่ดินจริง ๆ คือเท่าไหร่ และมูลค่าสิ่งปลูกสร้างคือเท่าไหร่ มันมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ
จริงด้วยค่ะ การประเมินมันมีปัจจัยเยอะมาก แล้วถ้าเจ้าหนี้กับลูกหนี้ หรือแม้กระทั่งเจ้าหนี้รายอื่น ถ้ามีเกิดเห็นไม่ตรงกันเรื่องสัดส่วนมูลค่านี้แล้วคะจะเกิดอะไรขึ้น
ก็อาจจะต้องไปพิสูจน์ไปสู้กันในศาลเรื่องการประเมินราคาอีก ซึ่งก็จะทำให้กระบวนการบังคับคดีมันยืดเยื้อซับซ้อนออกไปอีก เสียทั้งเวลาและก็ค่าใช้จ่ายของทุกฝ่ายเลยครับ ดังนั้นในทางปฏิบัติ ถ้าเป็นไปได้การระบุวิธีการประเมิน หรือตกลงเรื่องสัดส่วนกันไว้ล่วงหน้าในสัญญา หรือการหาผู้ประเมินที่เป็นกลางที่ทุกฝ่ายยอมรับ ก็อาจจะช่วยลดปัญหาตรงนี้ลงได้บ้าง แต่มันก็เป็นจุดที่ต้องระวังมากๆครับสำหรับกรณีแบบนี้
เป็นประเด็นเรื่องการประเมินราคาที่น่าคิดแล้วก็ซับซ้อนจริง ๆ ค่ะ ชัดเจนเลยว่ารายละเอียดเล็ก ๆ น้อย ๆ ในกฎหมายมันส่งผลกระทบในทางปฏิบัติได้มากขนาดไหน แล้วถ้าเป็นกรณีกลับกันล่ะคะ คือไม่ได้จำนองที่ดิน แต่ไปจำนองตัวอาคารหรือสิ่งปลูกสร้าง ที่ดันไปสร้างอยู่บนที่ดินของคนอื่น เช่น เราเช่าที่ดินเข้ามาสร้างตึก แล้วเอาตัวตึกนั้นไปจำนอง แบบนี้จำนองตึกมันจะลามไปถึงที่ดินที่เช่ามาด้วยไหมคะ หรือถ้าเจ้าของที่ดินเอาที่ดินไปจำนอง แต่บนที่ดินนั้นมีตึกของคนเช่าสร้างไว้อยู่แล้ว จำนองที่ดินจะคลุมตึกของคนเช่าด้วยไหม มาตรา เจ็ดสองศูนย์ น่าจะตอบคำถามนี้นะคะ
มาตรา เจ็ดสองศูนย์ ตอบเรื่องนี้ไว้อย่างชัดเจนครับ และหลักการค่อนข้างตรงไปตรงมาเลยคือ แยกกันเด็ดขาดครับ หนึ่ง ถ้าจำนองโรงเรือนหรือสิ่งปลูกสร้างที่สร้างบนที่ดินคนอื่น จำนองนั้นไม่ครอบไปถึงที่ดินครับ สอง ในทางกลับกัน ถ้าจำนองที่ดิน แต่บนที่ดินมีสิ่งปลูกสร้างของคนอื่นอยู่แล้ว คือสร้างก่อนวันจำนอง จำนองที่ดินนั้นก็ไม่ครอบไปถึงสิ่งปลูกสร้างของผู้อื่นนั้นเช่นกัน เว้นแต่จะมีการตกลงกันไว้เป็นอย่างอื่นในสัญญา หลักการคือกฎหมายแยกกรรมสิทธิ์และภาระจำนองระหว่างที่ดินกับสิ่งปลูกสร้างที่เป็นของคนและเจ้าของกันออกจากกันอย่างชัดเจนครับ
เข้าใจง่ายเลยค่ะ คือทรัพย์สินใครทรัพย์สินมัน ภาระจำนองก็ติดอยู่กับทรัพย์สินของคนนั้นไม่ลามไปของคนอื่น ทีนี้มาถึงมาตราสุดท้ายในกลุ่มนี้แล้วค่ะ มาตรา เจ็ดสองหนึ่ง เรื่องดอกผลของทรัพย์สินที่จำนอง คำว่าดอกผลนี้หมายถึงอะไรบ้างคะ แล้วจำนองมันครอบคลุมไปถึงดอกผลด้วยไหม อย่างเช่น ถ้าเราจำนองสวนทุเรียน จำนองจะคลุมถึงลูกทุเรียนที่เก็บได้ด้วยไหมคะ หรือถ้าจำนองอพาร์ตเมนต์ จำนองจะรวมถึงค่าเช่าห้องที่เราเก็บได้ทุกเดือนหรือเปล่าคะ
ครับ คำว่าดอกผลในทางกฎหมายเนี่ยเขาแบ่งเป็นสองประเภทหลักๆนะครับ คือดอกผลธรรมดา ซึ่งก็คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นตามธรรมชาติจากตัวทรัพย์เลย เช่น ผลไม้จากต้นไม้ ลูกของสัตว์ นม น้ำผึ้ง อะไรพวกนี้ กับอีกอย่างคือดอกผลนิตินัย ซึ่งเป็นรายได้ที่เกิดขึ้นจากการใช้ทรัพย์นั้น เช่น ค่าเช่า ดอกเบี้ย หรือเงินปันผล ทีนี้ตามหลักของมาตรา เจ็ดสองหนึ่ง คำตอบคือ โดยทั่วไปแล้วการจำนองไม่ครอบไปถึงดอกผลของทรัพย์สินที่จำนองครับ ไม่ว่าจะเป็นดอกผลธรรมดา หรือดอกผลนิตินัยก็ตาม
อ้าว ไม่คุมเหรอคะ หมายความว่าถึงแม้จะจำนองอพาร์ตเมนต์ไว้ เจ้าของก็ยังเก็บค่าเช่าเข้ากระเป๋าตัวเองได้เรื่อยๆ โดยที่เจ้าหนี้ไม่มีสิทธิ์ในเงินค่าเช่านั้นเลยเหรอคะ
โดยหลักเป็นแบบนั้นครับ แต่มันมีเงื่อนไขสำคัญอยู่ครับ มาตรา เจ็ดสองหนึ่ง บอกว่า สิทธิจำนองจะขยายไปครอบคลุมถึงดอกผลเหล่านี้ได้ ก็ต่อเมื่อผู้รับจำนองหรือเจ้าหนี้นะครับ ได้บอกกล่าวเป็นหนังสือไปยังผู้จำนองหรือลูกหนี้ หรือผู้รับโอนทรัพย์สินนั้น ถ้ามีการโอนกรรมสิทธิ์ไปแล้ว ว่าข้าพเจ้าประสงค์จะบังคับจำนองเสียก่อน
อ๋อ ต้องมีการบอกกล่าวก่อน คือต้องส่งสัญญาณว่าจะเริ่มกระบวนการบังคับจำนองแล้วนะ ถึงจะมีผลกับดอกผล
ถูกต้องครับ การบอกกล่าวว่าจะบังคับจำนองเนี่ยแหละครับ คือจุดเปลี่ยนสำคัญเลย เมื่อผู้จำนองได้รับคำบอกกล่าวนั้นแล้ว ดอกผลที่เกิดขึ้นหลังจากวันที่ได้รับคำบอกกล่าวเป็นต้นไป เช่น ค่าเช่าที่ถึงกำหนดชำระหลังได้รับคำบอกกล่าว หรือผลไม้ที่เก็บเกี่ยวได้หลังได้รับคำบอกกล่าว จะตกอยู่ภายใต้อำนาจของสิทธิจำนองด้วย เจ้าหนี้สามารถเรียกให้ส่งมอบดอกผลนั้น หรือจัดการนำดอกผลนั้นมาชำระหนี้ตามสิทธิจำนองได้ แต่ถ้าเป็นดอกผลที่เกิดขึ้นก่อนได้รับคำบอกกล่าว อันนั้นยังเป็นสิทธิ์ของผู้จำนองอยู่ครับ
เป็นขั้นตอนที่ต้องดำเนินการก่อน ไม่ใช่สิทธิที่เกิดขึ้นอัตโนมัติ เข้าใจแล้วค่ะ พอฟังมาทั้งหมดนี้ก็พอจะสรุปภาพรวมได้นะคะว่า ขอบเขตของสิทธิจำนองตามกฎหมายไทยนี่ มันละเอียดแล้วก็มีหลายมิติเหมือนกัน ไม่ใช่แค่ตัวทรัพย์สินหลัก แต่รวมถึงค่าใช้จ่ายที่งอกเงย ความผูกพันกับทรัพย์สินแม้จะถูกแบ่งแยก แล้วก็มีเงื่อนไขเฉพาะสำหรับสิ่งที่เพิ่มเข้ามาทีหลัง หรือแม้กระทั่งรายได้จากทรัพย์สินนั้นด้วย
ใช่ครับ ถ้าจะให้สรุปประเด็นสำคัญสำคัญจากมาตรา เจ็ดหนึ่งห้า ถึง เจ็ดสองหนึ่ง ที่เราคุยกันมาทั้งหมดก็คือ อย่างแรกเลย จำนองไม่ได้ประกันแค่เงินต้นนะครับ แต่มันบวกดอกเบี้ย ค่าเสียหาย แล้วก็ค่าบังคับคดีไปด้วย มาตรา เจ็ดหนึ่งห้า ซึ่งอาจทำให้ยอดหนี้รวมสูงกว่าที่คาดไว้ได้ อย่างที่ สอง จำนองมันเกาะติดทรัพย์สินทั้งหมดอย่างเหนียวแน่นเลย ไม่ลดลงตามการชำระหนี้บางส่วน แล้วก็ยังตามไปทุกส่วนที่ถูกแบ่งแยก เว้นแต่จะมีการจดทะเบียนยกเว้นไว้ มาตรา เจ็ดหนึ่งหก เจ็ดหนึ่งเจ็ด อย่างที่ สาม สิ่งปลูกสร้างที่ทำขึ้นทีหลังบนที่ดินจำนอง โดยหลักแล้วจำนองไม่คลุมถึง แต่ก็ขายรวมได้ ซึ่งตรงนี้แหละที่นำไปสู่ความซับซ้อนเรื่องการแบ่งเงินจากการขาย และการประเมินราคา มาตรา เจ็ดหนึ่งเก้า ส่วนการจำนองทรัพย์สินบนที่ดินคนอื่น หรือจำนองที่ดินที่มีทรัพย์สินคนอื่นอยู่ กฎหมายเขาแยกส่วนกันชัดเจน มาตรา เจ็ดสองศูนย์ และสุดท้าย เรื่องดอกผลจากทรัพย์สินไม่ได้รวมอยู่ในจำนองโดยอัตโนมัติ แต่จะถูกรวมเข้ามาได้ก็ต่อเมื่อเจ้าหนี้ได้บอกกล่าวว่าจะบังคับจำนองแล้วเท่านั้น มาตรา เจ็ดสองหนึ่ง การทำความเข้าใจในรายละเอียดเหล่านี้จึงเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆครับ ไม่ว่าจะอยู่ในฐานะไหนก็ตาม เพื่อจะได้รู้ถึงสิทธิ หน้าที่ และก็ความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับ
ชัดเจนขึ้นมากเลยค่ะวันนี้ทำให้เห็นเลยว่า การทำสัญญาจำนอง หรือการเข้าไปเกี่ยวข้องกับทรัพย์สินที่ติดจำนองเนี่ยต้องดูรายละเอียดในสัญญา แล้วก็ข้อกฎหมายประกอบกันให้ดีมากๆเลย โดยเฉพาะเงื่อนไขเกี่ยวกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต หรือค่าใช้จ่ายแฝงต่างๆ ที่อาจตามมาได้นะคะ
ถูกต้องเลยครับ และจากที่เราคุยกันถึงความซับซ้อน โดยเฉพาะในมาตรา เจ็ดร้อยสิบเก้า เรื่องการขายรวมที่ดินกับสิ่งปลูกสร้างที่สร้างภายหลัง แต่บุริมสิทธิ์มีแค่บนที่ดิน มันก็ชวนให้คิดต่อไปอีกประเด็นหนึ่งนะครับว่า ในทางปฏิบัติจริง ๆ นอกจากปัญหาเรื่องการประเมินราคาแยกส่วนที่เราพูดถึงกันไปแล้วเนี่ย หากเกิดกรณีที่ราคาที่ดินอย่างเดียว มันเกิดไม่พอชำระหนี้ทั้งหมด รวมค่าอุปกรณ์ต่างๆ แล้ว แต่ราคาบ้านที่สร้างทีหลัง ซึ่งเจ้าหนี้ไม่มีบุริมสิทธิ์ มันดันมีมูลค่าสูงมากๆ สถานการณ์แบบนี้จะส่งผลต่อเอ่อแรงจูงใจหรือว่ากลยุทธ์ของเจ้าหนี้ในการบังคับคดี หรือแม้กระทั่งการเจรจาประนอมหนี้กับลูกหนี้ หรือเจ้าหนี้รายอื่นถ้ามีอย่างไรบ้าง เป็นคำถามที่น่าขบคิดต่อเหมือนกันนะครับ ถึงพลวัตที่อาจจะเกิดขึ้นในกระบวนการจัดการหนี้ที่มีหลักประกันซับซ้อนแบบนี้ครับ